ครับไปเราลุยกันผมลงไปแล้ว ล็อกรถอะไรเรียบร้อย บรรยากาศก็จะมีคนนั่งรอนะฮะนั่งรออยู่อย่างที่เห็นเลย มีอะไรอีก นี่สิ่งที่ผมเห็นคือทุเรียนนะครับ อืมทุเรียนในลำเรือเลย นะฮะแล้วก็มี ของขายด้วยเป็นหน่อไม้นะครับ ก็มีคนปอกอยู่ เดี๋ยวเราสอบถามนี่ก่อนฮะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนใช่ไหมครับ แล้วต้องจองคิวต้องอะไรยังไงอะฮะ ลงจอง อ๋อ
ได้ครับมี
ครับผมแล้ว อ๋อแล้ววันนี้มีว่างไหมฮะ โอ้โหวันนี้คิวเต็มนะครับมาวอล์กมาไม่ได้นะฮะต้องมี ต้องลงต้องมีลงจองนะครับต้องมีลงจอง ครับ
นะครับตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายชมหน่อยนะฮะ
ถ้าทยอยทยอยเข้ามา ที่ของเราก็ค่อนข้างจะ
อ่านี่
แออัดนะเริ่มจะเต็มนะฮะ
เรือทุเรียน นี
ก็ยังมี่ที่ว่างอยู่
กำลังปอกกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ
ท่านก็นั่งก่อนนะครับ นั่งก่อน
นะฮะแล้วก็
นะฮะ
มารอรับทุเรียนกันแบบนี้
ต้องขออภัย มีหลายท่านเรียกร้องน้ำใบเตยมา
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงเขาเปิดดู
โปรดรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้แม่บ้าน ต้มให้ไม่หวานฮะเอาแบบหอมๆนะฮะมีหลายท่านเลยเรียกร้องมานะฮะ
อืมปอกวันหลายชั่วโมงเลยฮะเนี่ย
เรียกร้องมา
อ๋อ บอก
ว่าอ
<laughs>
หลายชั่วโมงแค่
ยากดื่มน้ำใบเตย
หลายวันนะครับ
เป็นวันเลยอ่าไหนมาชมหน่อยเขาชมหน่อย
นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะขออนุญาตนะฮะตอนนี้
อ่านี่ครับ
นี
ดื่มน้ำเย็น
่ทุเรียนนะครับ
นะฮะ
ส่วนมากทุเรียนมัน
อ่า
สะอาดสะอาดของเราไปก่อนนะครับ
จะดูคนคนทานครับ
ดูอะไรนะฮะ
ดูคนทานครับ
แล้วเดี๋ยว
สวยไม่สวยไม่มีคน
อ๋อ
ก็จะ
ทาน
มาใส่ให้
อ๋อสวยครับโอ้โหสวยมากครับ
ทุเรียนนะครับ
ขอบคุณอาจารย์เลี้ยงระยะห่างนะฮะ
<laughs> พี่นี่แน่นอนจริงเลย
ขอบคุณมากเลย
<laughs> โอเคนะฮะ
ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
อันนี้ก็จะมีส้มตำ
ที่กรุณาร่วมแรงร่วมใจกัน
<laughs> อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์ไหมครับเนี่ย
ผมเดินไป
อ๋ออันนี้ไม่รวมบุฟเฟ่ต์นะครับไม่รวมบุฟเฟ่ต์นะครับส้มตำสั่งแยกนะครับ
ทักทายนะ ทักทายปราศัย นะ ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
โอเค
แล้วก็ มีความสุขนะผมดีใจฮะ
อ่ะ
นะท่านก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองในเรื่องของสถานที่
เข้าไปดูด้านในกัน นี่ก็เป็นทุเรียน
นะฮะขอบคุณฮะขอบคุณมากมากนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ท่าน
นี่ นี่ นี่กันเลย สวยๆอย่างนี้กันเลยนะครับ
บางท่านยังช่วยผมยก
วันนี้ผมอดนะฮะวันนี้ผมอด
ยกโต๊ะไปที่ร่มๆนะฮะ
นะบรรยากาศก็จะประมาณนี้
ก็ขอบคุณอย่างสูงเลยนี่แหละคือน้ำใจของคนไทย
ก็จะมีที่นั่งกินด้านในนะครับเป็นบรรยากาศในสวน
นะที่ได้กรุณา เราเหมือนบ้านเดียวกันนะ
อ่านั่งทานกันแบบนี้
คนบ้านเดียวกันคือคนบ้านวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะอ้อมเกตนะฮะเนี่ยมาเยอะ
นี่ ลำไย
นะครับ
เงาะ
อ่าอันนี้เป็นบ้านภรรยาผมเองนะฮะไม่ใช่บ้านผมนะครับท่านก็ใจดีฮะ
อ่ามังคุดก็เลือกกันได้เลยนะฮะ ลิ้นจี่นี่ลูกใหญ่ๆเลย อ่านะครับ
นะท่านก็อยากจะลงมาช่วยแต่ท่านก็แปดสิบสี่แปดสิบห้าแล้ว
อ่ะบรรยากาศก็อยู่ในสวนนี้นะฮะก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะขณะนี้เวลาสิบโมงเช้านะครับ
นะ ก็กลัวจะมาสะดุดล้มนะก็ให้
แล้วก็มีที่นั่งกินใต้ถุนบ้านนะฮะน่าจะเป็นใต้ถุนบ้าน
อยู่ข้างบนอย่างมีความสุขนะครับ ดูลิเก
อ่ะโอเคครับ
คณะ
อ่า ไม่ได้เลยนะครับผมผมไม่ยอมเลยงานนี้ ตั้งใจจะไปทานแล้วไม่ได้ทานเราต้องก็ต้องหาทานให้ได้มาเจอร้านนี้สะดุดตาจอดเลยครับ สวัสดีครับ พี่ มีทุเรียน มีทุเรียนเอ่อดูทุเรียนสักลูกฮะเอาเนื้อ เนื้อกรอบนอกนุ่มในอะครับ
ครับผม
นี่ เจอร้านนี้กันเลยโอ้ยลืมถามราคาโลอะไรครับเนี่ยพี่
โลร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ไหนครับพี่ขอดูเนื้อหน่อย อ๋อสีสวยนะครับอ้าวกำลังดีเลย สองโลเจ็ดลูกนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ ห้าร้อยสิบสาม
ห้าร้อยสิบสามบาทนะครับลูกนี้ไม่ต้องปอกใส่ถุงเลยฮะ พอดีผมไปที่ ทุเรียนบุฟเฟ่แล้วไม่ได้กิน อ่าไม่กินไม่ได้ <laughs> ต้องได้กิน <laughs> โอเคใส่ถุงให้ผมเลยครับไปเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอกัน
ไปอย่างนี้นะพี่
ครับผมไปงั้นเลย อ่า ครับก็กลับมาถึงที่ร้านของเรานะครับนี่เป็นทุเรียนที่ผมแวะซื้อเมื่อกี้นี้มาหลังจากที่ไปบุฟเฟ่วัดที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์แล้วผิดหวังนะเพราะว่าไม่ได้จอง เอ่อทุเรียนลูกนี้ ก็ลูกไล่ๆกันกับที่ไปบุฟเฟ่นะฮะนี่ลูกนี้ สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด โลนะฮะสองโลเจ็ดขีดโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบก็เป็นเงินห้าร้อยสิบสามบาทอ่ะเดี๋ยวผมจะมาปอกให้ดูนะครับว่าทุเรียนลูกเนี้ยปอกมาแล้วจะได้น้ำหนักเนื้อเท่าไหร่อันนี้เป็นรายการสดไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมอะไรนะฮะเรียกว่า ถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดขึ้นมาก็เลือดสาดกันเลยทีเดียวผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องทุเรียนซะด้วย เอาปอกกันไปอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อใส่ถุงมือก่อนขออภัยขออภัย <coughs> ไม่ได้ปอกทุเรียนมานานมากแล้วนะฮะเราต้อง เห็นไหมเห็นไหมนี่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 คลิปเปิดมาแล้วเนื้อใช้ได้เหมือนกัน เราต้องดู เอ่อเป็นแนวภูนะฮะแล้วเราจะกรีดตรงกลางกรีดตรงกลางระหว่างภูระหว่างภูแล้วก็เปิดออกนะฮะแล้วก็ค่อย จัดการ นะฮะแต่ตามร้านเดี๋ยวนี้หรือที่อื่นเขามีแบบเป็นไม้แหลมเสียบกันแล้ว นะฮะ อันนั้น เราไม่ได้ทำแบบมืออาชีพนะฮะแล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่าแล้วก็ต้องมีผ้ารองข้างล่างหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพด้านทุเรียนนะฮะก็ไม่รู้ว่า จะปอกเป็นไหม จะปอกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็มาแบะกันอย่างนี้เลยนี่ อ่ะ เลือกมาภูนึง นะครับอ่าอันนี้ผมปาดลึกไปก็ไม่ได้ลึกไปแล้วฮะมันก็มันก็โอเคอยู่มันก็คือแบบ อาจจะออกมาได้เลยนี่เห็นไหม นะร้ายกลายเป็นดีของทุกอย่างนะฮะไม่มี <laughs> อ่ะหนึ่งแล้วนะครับ นี่หันให้ผู้ชมดูท่านผู้ชมดูได้มาหนึ่งแล้วเปลือกหนึ่งชิ้น อ่ะเอาตรงหน้านี่แหละ อ่า ชิ้นที่สองนะครับ แล้วก็ปาดไส้เขาออก อืมนะฮะ อ่าลูกนี้ต้อง กรีดหลังเนี่ย บางร้านเนี่ยกรีดลึก กรีดลึกกรีดลึกเกินไปจะทำให้ ทุเรียนเป็นรอยนะฮะ อืมสอง ไอ้ผมก็ปอกไม่ค่อยเป็นนะครับ ทุเรียน ยังไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ ก็ที่ผมไปเมื่อจะเล่ากันไปกันแล้วกันที่ผมไปเมื่อเมื่อสักครู่เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนของทุเรียนเจ้าแรกของเมืองนนท์นะฮะ ก็อยู่ในซอยท่าอิฐของเรานี่เอง เข้าไปในซอยท่าอิฐนะแต่อยู่ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับเข้าทางซอยท่าอิฐก็ได้หรือจะเข้าทางราชพฤกษ์ทางนู้นก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้เขาจัด เห็นเมื่อสักครู่อ่ะเขาบอกว่าวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าก็อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็ไปกันได้อยู่หน้าวัดใหญ่สว่างอารมณ์เลยนะฮะ จอดรถในลานวัดใหญ่ได้เลย อ่านี่ เจอเสียนิดหน่อยนะครับอ่าไม่เป็นไรเราไม่ได้โชว์อะไรกันอยู่แล้วนะครับคือว่า เป็นยังไงก็ผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็จะดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะแต่ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อ่าต่อไป คนขายบอกว่า ตอนนี้ที่ราคามันแพงอ่ะเพราะว่ามันหน้าร้อนทุเรียนไม่ค่อยมี อ่ะผมก็จริงๆนะฮะก็รู้สึกว่ามันร้อนตอนนี้ก็ ก็เป็นกลางเดือนมิถุนายน มิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับที่ผ่านมาก็ร้อนจริงๆนี่รู้สึกจะออกช้ำๆนะฮะไม่ค่อย เต็มร้อยเท่าไหร่อ่ะเรียบร้อยนะครับก็เสร็จกันไปกับการปอกทุเรียนลูกนี้ อ่ะน้ำหนัก หนึ่งโลสามนะครับหนึ่งโลสามขีด อ่านี่ ผมใช้เวลาไม่รู้ปอกนานไหมเนี่ยน่าจะนานมั้ง นี่เป็นยังไงฮะ ทุเรียนจาก สองจุดเจ็ด สองโล เจ็ดขีดเป็นเนื้อทุเรียนและมีเม็ดด้านในนะครับ เหลือ หนึ่งจุดสาม โลนะครับ โอเค ครับ เราก็ได้ ทุเรียนที่ปอกเสร็จแล้วอ่ะเรามาคำนวณกันดีกว่า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ภูใหญ่กับอีกหนึ่งภูเล็กนะครับ เป็นเงินห้าร้อยสิบสามบาทห้าร้อยสิบสามบาทบุฟเฟ่บุฟเฟ่หัวละเอ่อสองร้อยห้าสิบเก้าบาทถ้าเป็นผมเนี่ยตัวผมเองปกติผมก็จะไม่ค่อยทานทุเรียนนะครับผมก็อาจจะกินสัก เม็ดเดียวหรือสองเม็ดเต็มที่เลยสองเม็ดอะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาให้กินให้กินจริงๆถ้าผมกินได้ผมคิดว่าผมน่าจะกินได้ประมาณสักสองหรืออาจจะสามนะฮะและจากการคำนวณถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ย ครึ่งลูกก็สองร้อย สองร้อยกว่าบาทก็เท่ากับราคาบุฟเฟ่ต์และสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับก็คือจุดคุ้มทุนก็จะอยู่ที่สองภูนะฮะสองภูนี่ก็ก็จะเป็นจุดคุ้มทุนของของตอนนี้ถ้ากินเกินสองภูนี่ก็คือก็คือก็คือเหมือนกับได้กำไรแล้วเออเหมือนกับอืมอย่างนั้นแหละฮะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยจะไปทานอะไรบุฟเฟ่ต์นะเพราะว่า บางทีผมไม่ค่อยชอบคนเยอะๆนะครับก็ไม่ได้มีเหตุผลอื่นอะไรเลย อ่ะโอเคครับนี่มาถึงขั้นตอนนี้กันแล้วเออเอาภูไหนดีอ่ะไม่ได้ถ้าเอาภูไม่สวยนี่จะเป็นการดูถูกคุณผู้ชมนะครับเออเอาอันนี้ดีกว่าอ่ะ อ่ะเขากินทุเรียนยังไงกันให้อร่อยนะ เราก็ต้องลองนะครับ โอ้ยผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องกัดทุเรียนเลยนี่ขอเปิดเนื้อหน่อยอ่า นี่นะฮะอ่านี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้เม็ดใหญ่ด้วยเอออันเนี้ยก็คือถือเป็นการแบบเราก็ต้องวัดดวงกันอีกแล้วล่ะเพราะเม็ดมันอยู่ด้านในเราไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเวลาเราไปซื้อที่ร้านค้า ปกติแล้วผมไปซื้อเออจะเล่าอะไรให้ฟังพอดีวันนี้วันนี้รีบมากแล้วก็ที่ร้านเขาไม่มี ไม่มีเขาเรียกไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีผมไม่สามารถที่จะเห็นเข่งที่เขาทิ้งเปลือกทิ้งอะไรได้อ่ะ ผมเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันบอกเคล็ดลับให้ฟังเลยการซื้อทุเรียนนะครับ ดูที่ตะกร้าเปลือกเขา ดูฟอร์มเขายืนดูคนก่อนนะฮะทุเรียนอ่ะพอเปิดออกมา พอปาดเปลือกออกมาเปิดปุ๊บดูว่าเปลือกฟอร์มเปลือกเขาอะหนาหรือบางถ้าเกิดเราไปเห็นหนามากเนื้อก็จะเล็ก นะครับอ่าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้ที่ผมจำเป็นที่จะต้องซื้อมาเพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ทุเรียนทั้งบางเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะเพราะอากาศมันร้อนอาจจะร้อนจัดอย่างที่เขาว่าจริงๆและที่บุฟเฟ่เขาไปเอามาจากระยองโดยตรงนะฮะเขาก็เขาคงดิวจากสวนลงจะรู้จักกันนะไม่งั้นก็คงจะไม่ไหวนะฮะแล้วก็ให้สังเกตเมล็ดนะฮะที่บางท่านนะบางจะมีบางคนที่นั่งที่กินที่ทานที่หน้าร้านเขาเลยแล้วก็ทิ้งไว้เราก็จะดูฟอร์มเม็ดเขาได้ว่าเม็ดเขาใหญ่หรือเปล่าอ่านี่อันนี้คือเทคนิคเออผมเองก็ลืมเพราะผมไม่ได้ซื้อทุเรียนนานเมื่อตอนวัยรุ่นนะชอบทานมาก อ่านะครับนี่อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ให้เอาไปดูกันที่หน้าร้านทุเรียนนะครับสีเสืออะไรก็ต้องดูกันด้วยนะฮะนี่หน้าร้านทุเรียนอ้าวมานอกเรื่องกันเยอะแล้วอ่าแต่ก็เป็นความรู้ของท่านผู้ชมนะครับ เอาทุเรียนยั่วยั่วจ้า อื ม อืม สำหรับผมก็โอเคนะ อืม อืมอืมยั่วคนที่ชอบกันแล้วกันนะอืม อืม ไม่ได้กินบุฟเฟ่ ไปนั่งที่ร้านบุฟเฟ่กินแบบนี้ได้ไหมเนี่ยเงา อืม เอา สามในภูสองอืมครับนะฮะอืม นี่ใครชั่วหน่อย เอามาทุเรียนยั่วๆคำที่สองขอบคุณที่ติดตามนะครับ อืม